ยธรรมบัญญัติบทที่แปดนะคะ แล้วเราจะอ่านด้วยกัน อยู่ในหัวข้อที่บอกว่าตักเตือนไม่ให้ลืม พระเจ้านะคะ จะอ่านสลับกัน ผู้หญิงอ่านก่อนนะคะ ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบ หมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ ผู้ชาย ของท่านทวีขึ้น มีเงินทองมากขึ้น และบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น
จิตใจของท่านทั้งหลายจะผยองขึ้นและท่านทั้งหลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายผู้ทรงนำท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาส
ผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัว ซึ่ง มีงูแมวเซาและแมงป่องและดินแห้งแล้งไม่มีน้ำ ผู้ทรงประทานน้ำจากหินแข็งให้แก่ท่าน
ผู้ทรงเลี้ยงท่านทั้งหลายด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งปู่ย่าตายายของท่านไม่ทราบเพื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและทดลองท่านเพื่อกระทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย
จงระวังให้ดี เกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้
ท่านทั้งหลายจงจำพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อว่าพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำโดยปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้
และถ้าท่านลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ไปติดตามพระอื่นและปฏิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอเตือนท่านจริงๆในวันนี้ว่าท่านจะต้องพินาศเป็นแน่
อย่างกับบรรดาประชาชาติซึ่งพระเจ้าทรงกระทำให้พินาศไปต่อหน้าท่าน ท่านทั้งหลายจะพินาศอย่างนั้นแหละเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน
หลายนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ หัวข้อนี้นะ เอออาจารย์เองก็แต่ละอาทิตย์เนี่ยต้องอธิษฐานว่าเออเราจะจะแบ่งปันเนี่ยในหัวข้ออะไร แล้วเราจะได้ข้อมูลมาจากที่ไหนนะ พี่น้องเรา ต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ความรู้เปิดตาเปิดใจในแต่ละหัวข้อในแต่ละอาทิตย์ก็ไม่ง่ายเลย อย่าง อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็ รู้สึกว่า อยากจะแบ่งปันเรื่องเรื่องนี้หัวข้อนี้ยังไม่ได้บอกนะพี่น้องเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเออพระเจ้าจะให้หัวข้อนี้ อาทิตย์หน้าก็จะไปไลฟ์อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าจะขึ้นเชียงใหม่วันวันพฤหัส วันอาทิตย์ก็จะไลฟ์ก่อนที่จะกลับบ้านนะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสารพัดทุกสิ่งเลยนะ วันนี้ หัวข้อที่อ่านมาแล้วก็ในอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อสิบห้าบอกว่า ผู้หญิงที่ให้นมบุตรเนี่ยยัง จะลืมได้ แต่พระเจ้าไม่เคยลืมเราเลยนะก็มาในหัวข้อว่าเราไม่เคยลืมเจ้าเลย พี่น้องคะเราเองเนี่ยมีอาการหลงลืมบ้างไหม <laughs> อาจารย์เนี่ยลืมตั้งแต่ยังเป็นสาวๆนะเป็นคนขี้ลืมมากเลย เดินไปจะเอาอะไรอุ้ยไม่รู้ เดินไปแล้วก็ลืมอ้าวเดินกลับมาเป็นแบบนี้ตลอด ลืมนั่นลืมนี่ลืมโน่นเอาของที่ไม่ได้จะต้องแช่ในตู้เย็นเอาไป เอาเปิดตู้เย็นไปจะแช่แล้วเราก็เอ้ยเราสงสัยจะหนักไปแล้วนะนี่เริ่มหนักไปละ <laughs> ลืมกุญแจบ้านข้ามปีอยู่บ้านจิ้งนะนี่ได้มาสองพวงอ่ะไม่รู้สองพวงอยู่กระเป๋าไหนมั่งกระเป๋ามันเยอะไปหมด พระเจ้าประทาน <laughs> เราก็รู้สึกว่าโอ้พระเจ้าประทานเยอะไปแล้วนะกระเป๋าเยอะเลยนี้ของมันก็เวลานั่นเราก็ลืมเอาออกมานะข้าวของ เงินทองเพชรนิลจินดาอะไรก็ลืมไปหมดเลยนะยังมีอีกเยอะ ลืมอะไรก็ลืมไปนะแต่ว่าเราอย่าลืมพระเจ้านะ ซึ่งพระองค์ก็ให้คำตอบเราแล้วว่าเราไม่เคยลืมเจ้าเลยพระองค์ยังไม่ลืมเราเลยแล้วเราจะลืมพระเจ้าได้อย่างไรนะระหว่างที่เตรียมหัวข้อนี้นะ วันที่เตรียมก็คือ พอสมมุติวันอันนี้วันนี้วันอาทิตย์เสร็จนะวันจันทร์อาจารย์ก็เริ่มเริ่มอธิษฐานนะแล้วก็วันอังคารวันพุธก็เริ่มเตรียมเนี่ยอากาศก็ ตอนเช้าตู่นี่เย็นมากเลยยี่สิบเอ็ดองศาก็คือ หนาวกว่าที่เราเปิดแอร์อีกแม้เราเปิดแอร์ก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เย็นมากเลยถึงกับต้อง ปิดพัดลมเลยนะก็หนาวมากไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมันจะมีอากาศแบบนี้นะ ปกติแล้วอากาศหนาวนี่มันวีซ่าไม่ผ่านกรุงเทพเลยนะแต่ เช้านั้นเนี่ย หนาวมากนะ ข้อสิบห้านะ บอกว่าประการแรกอย่าให้เราลืมพระเจ้านะเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดบทที่สามสิบเอ็ดก็ยังย้ำอีกนะข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบสองอาจารย์จะไม่อ่านนะไปเร็วนิดนึงนะ อย่าให้เราลืมพระเจ้า แล้วไปติดตามพระอื่นหรือไปนมัสการพระอื่นหรือไปจุ้นวุ่นวายกับ กับพระอื่นนะ อาจารย์เนี่ยก็ โดนเพื่อนตัดออกจากกลุ่มมั้ง <laughs> ก็คือยังอยู่ในกลุ่มนะแต่เขาไปเที่ยวกันเขาก็ไม่ชวนเราเพราะว่าชวนเราแล้วเราไม่ได้เข้าไปไงวัดอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เข้ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยโอ้ยเขาจะเข้าไปที่แบบ มีอะไรอ่ะ มีไม้ที่มันดัดแล้วเป็นมังกรเต็มไปหมดเลยมันก็แบบมันมันเป็นสัญลักษณ์ของงูใช่ไหมเราก็ไม่เข้าไปเนี่ยเพื่อนก็เอือมเราคือเขาก็ไม่เอาเราแล้วแหละนะ เช้านี้เราต้องถามตัวเราเองว่าเราเป็นอย่างไร เรา ให้พระเจ้ามาที่หนึ่งไหมหรือว่าเราลืมพระเจ้า นะพระธรรมบทนี้เนี่ย โมเสสตักเตือนบทเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดเนี่ยนะโมเสสตักเตือนไม่ให้เราลืมพระเจ้า อย่าลืมพระเจ้านะเหมือนเหมือนใครเหมือนอิสราเอลเหมือนบรรพบุรุษของเรานะที่ขี้ลืมขี้ลืมลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมพระเจ้า เราลืมพระเจ้าตอนไหนพี่น้อง โดยมากเราจะลืมพระเจ้าตอนไหน ตอนที่เราไปทิกทอไปเที่ยวไป traveling โอ้โห ช้อปปิ้งนะแบบ เราก็จะมีความสุขเราก็จะ ช็อปเพลินๆนะจนลืมพระเจ้าไป อะไรแบบนั้นนะแต่ ขอบอกตามตรงนะอาจารย์ไปเที่ยวจริงแต่ว่าจะไม่ลืมพระเจ้าถ้าไป ไปฟินแลนด์ก็ต้องไปหาโบสถ์ไปนะไปอยู่ทั้งหมดสิบห้าวันเนี่ยก็ ทุกอาทิตย์ต้องไปโบสถ์ตลอดคือเราจะไม่ทิ้งพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้าสอนเราเตือนเราเมื่อกี้โมเสสเตือนเราว่าอย่าลืมพระเจ้านะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดกับบทที่สามสิบเอ็ดบอกว่าเกรงว่าท่าน อิ่มหนำนะ แปด ข้อสิบสองเฉลยธรรมบัญญัติแปดข้อสิบสอง สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ย้ำนะพี่น้องข้อความเหมือนกันเป๊ะคือเกรงว่าท่านอิ่มหนำและอยู่บ้านดีๆและมีทรัพย์สมบัติเงินทองเยอะแยะทวีมากขึ้นแล้ว เราจะลืมพระองค์ไป นะ หรือ เรื่องอื่นๆของเรากลายเป็น เรื่องใหญ่ นะเรื่องที่ใหญ่กว่าพระเจ้าเรื่องอื่นๆอะไรสัพเพเหระเรื่องไร้สาระอะไรของเรา กลายเป็นสิ่งที่ ใหญ่กว่าพระเจ้าไหมนะ อันนี้ ถ้าเราผิดสังเกตตัวเราเองปุ๊บนะ ถ้าสิ่งนี้รบกวนจิตใจเราปุ๊บ เราต้อง หันกลับมาปรับตัวแล้วนะพี่น้อง time to put things right นะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะก็คือการที่เราเนี่ยจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะอย่าให้จิตใจของเราลืมพระองค์ไป นะเหมือนกับบรรพบุรุษของเรา ในเยเรมีบทที่เก้าข้อสิบเอ็ด จริงมีไหมเยเรมีเก้าข้อสิบเอ็ดบอก นะในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ในพระคัมภีร์เดิมโมเสสเตือนในพระคัมภีร์ใหม่อาจารย์เปาโลก็จะเตือนสำหรับเรื่อง
เยเรมีย์บทที่เก้าข้อสิบเอ็ด
เยเรมีใช่ อ่านเลยจริง
เราจะกระทำให้เยรูซาเล็มเป็นของ เป็นกองสิ่งปรักหักพัง
อืม
เป็นที่อยู่ของหมาป่า และเราจะกระทำให้หัวเมืองของยูดาห์เป็นที่เลิศร้าง ไม่มีชาวเมือง
เพราะว่าเขาลืมพระเจ้าแล้วหันไปหาพระอื่นนะชีวิตของเราก็ ก็ ดูเหมือนจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะเช่น เมื่อเราเรียนหนังสือเราก็ประสบความสำเร็จนะเรียนหนังสือผ่านหมดนะหรือว่าเราทำงานเราก็ประสบความสำเร็จนะ ชีวิตดูดีไปหมดเลยเรื่องไม่ว่าจะการงานหรืออะไรชีวิตของเรานะแต่ พี่น้อง ที่สำคัญเราต้องอย่าลืมพระเจ้าเมื่อเราได้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของเราดูเหมือนมัน สะดวกสบายอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราอย่าลืมพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดนะบันทึกไว้ในสดุดีหนึ่งร้อยสามข้อสองนะ ว่า เราอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระเจ้านะพี่น้องดังนั้นเนี่ยวันนี้เช้านี้อย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ในชีวิตเรา ประการที่สองนะ เพราะอะไรทำไมเรา ไม่ควรจะลืมพระเจ้าเพราะ พระเจ้าไม่เคยลืมเราเลยนะพี่น้องในอิสยาห์สี่สิบเก้าข้อสิบห้า ในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสิบ ขออ่านนิดนึง บอกว่าแม้บิดาและมารดาของข้าพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์แม้พ่อหรือแม่ของเราจะทอดทิ้งข้าพระองค์แต่พระเจ้าจะทรงยกข้าพระองค์ขึ้นนะพระองค์ไม่ลืมเราแม้พ่อแม่ของเราเนี่ย นะ จะทอดทิ้งเรานะพี่น้องเห็นไหม สมัยนี้นะเด็กๆก็ถูกทอดทิ้งเยอะแยะเลยนะแต่ว่า ในพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีซึ่งกษัตริย์ดาวิดได้บันทึกเอาไว้เนี่ยก็คือว่า แม้ บิดามารดาจะทอดทิ้ง แต่พระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งพระองค์จะทรงยก เราขึ้น เช่นเดียวกับ ที่กษัตริย์ดาวิดรู้สึกแบบนั้นนะพระเจ้าทรงเปรียบเทียบความรักของ <coughs> พระองค์กับของแม่ที่มีต่อลูกๆของเธอนะอิสราเอลรู้สึกว่า ถูกพระเจ้าทอดทิ้งในตอนที่เขาไปเป็นเชลยที่บาบิโลนตั้งเจ็ดสิบปีพี่น้อง จำจำได้ไหม พี่น้องจำได้ไหมอาจารย์ก็บอกไปก่อนแล้วกับจะถามว่าเออไปเป็นเชลยที่บาบิโลนกี่ปีนะมันมีข้อพระคัมภีร์หลายข้อมากเลยที่บอกว่าเจ็ดสิบปีนะ ใน อิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อสิบสี่เนี่ยเขาต่อว่าพระเจ้าว่า ทรงลืมพวกเขาเสียแล้วนะพี่น้อง คิด ไม่พอแถมยังต่อว่าอีกว่าพระเจ้าทรงลืมเขาเสียแล้วเราเองก็เหมือนกันนะพี่น้องบางครั้งในเวลาที่เราเครียดผิดหวังหรือว่ารู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจ ชีวิตมันไม่ได้ เหมือนที่เราหวังตั้งใจเอาไว้เราอาจจะคิดว่าเฮ้ย พระเจ้า พระองค์ลืมข้าพระองค์ไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมปล่อยให้ป่วยอย่างนี้ทำไมถึง การงานหน้าที่การงานอะไรมันก็แบบชุ่ยไปหมดอะไรอย่างนี้นะพี่น้องวันนี้ต้องกลับใจใหม่ เขาบอกว่ามีสามสิ่ง ที่พระเจ้าไม่เคยลืมเลยคือหนึ่งพันธสัญญาที่พระองค์ได้ให้ไว้กับลูกๆของพระองค์ตั้งแต่อับราฮัมมานะ โนอาห์นะพันธสัญญากับดาวิดนะ พระองค์สัตย์ซื่อเมื่อพระองค์สัญญาแล้วพระองค์ไม่ลืมนะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ข้อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดไม่อ่านนะพี่น้องกลับไปอ่าน นะ เราจะเห็นว่า พระคัมภีร์ทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่จะบอกว่าพระเจ้าจะไม่ทรงลืม เลย สามอย่างในฮีบรูบทที่หกข้อสิบแปด เดี๋ยวให้จิ้ง เอา ข้อพระคัมภีร์อันนี้ขึ้นนิดนึงว่าอะไร ฮีบรูบทที่หก ข้อ สิบแปด
เพื่อว่าโดยสองประการที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระเจ้าจะไม่ตรัสมุสา เราผู้ที่ได้หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้า เราจึงจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ฮีบรูบทที่หกข้อสิบแปด
อืม นะพระเจ้าไม่ลืม พระเจ้าไม่ลืมก็คือพระองค์ไม่ลืมพันธสัญญาที่ได้มีไว้กับลูกๆของพระองค์การที่สอง พระองค์ไม่ลืมถึงความต้องการของเรานะ พระองค์บอกว่าอะไรสิ่งที่เราต้องการนั้นน่ะ พระองค์ได้ ทราบอยู่แล้วนะแล้วพระองค์ก็ประทานให้แก่เราอยู่แล้วในมัทธิวบทที่หกข้อที่แปด ประการที่สามไม่ลืมการงานที่เราได้ทำให้กับพระองค์นะพี่น้องในฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบ บอกว่าอะไร
เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานซึ่งท่านได้กระทำ เพราะความรักที่ท่านมีต่อพระนามของพระองค์คือการรับใช้ธรรมิกชนนั้น
อืม อืม
ดังที่ท่านยังรับใช้อยู่
นะพระองค์ไม่ลืมในการที่เราได้รับใช้พระองค์นะแม้แต่น้ำสักแก้วหนึ่งที่เรายกให้พี่น้องดื่มนะพระองค์ก็จะไม่ลืมเลยนะในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อสิบสามอีกนะอาจารย์ก็ไม่อ่านแล้วเราจดเราจด เราจด ไปนะแล้วเราก็จะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะ เออ อิสราเอลก็คิดว่า พระเจ้าลืมเขาไปแล้วไม่รักเขาแล้วนะ แต่ขอให้เราระลึกถึงเสมอว่าพระเจ้าไม่เคยปล่อยให้เราเดินไปแต่ลำพังนะสมัยที่อาจารย์เชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต้องสู้เพียงลำพัง แต่พระองค์ผู้ทรงมีชัยใน เหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉันพระองค์ไม่ลืมเราพระองค์ไม่ปล่อยเราให้เดินลำพังแต่ว่าพระองค์จะเดินไปกับเรา สถิตอยู่กับเราเสมอนะ ยิ่งกว่านั้นนะฮีบรูบทที่แปดข้อสิบสองบอกว่าพระเจ้าจะไม่ จดจำบาปของเรานะนอกจากพระองค์ไม่ไม่ลืมเราแล้วนะ พระองค์ยังจะลืมสิ่งที่เราทำไม่ดีอีกความผิดบาปทั้งหลายนะพระองค์ก็จะ ไม่ลืมเราเลยนะพระเจ้าไม่เคยผิดสัญญาพระองค์ ที่พระองค์ได้ให้ไว้กับเรานะในพระธรรมโรมบทที่แปด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้าบอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เรานั้นขาดจากความรัก ของพระเจ้าได้นะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้ เราขาดจากความรักของพระองค์ได้นะเราดูชีวิตของโมเสสนะพี่น้อง โมเสสเนี่ยนะเขาไปแต่งงานกับหญิงคนคูชซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะเขาเป็นผู้นำแบบเบอร์หนึ่งเลยนะที่พระเจ้าทรงรักแล้วก็พระเจ้าทรงให้เขาได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์นะคนอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าแต่โมเสสได้เห็น เขาก็ยังทำความผิดซึ่ง ไม่สมควรจะผิดนะ ไม่สมควรที่จะได้รับการอภัยนะแต่ พระเจ้าก็ยังทรงรักโมเสสมากนะแล้วพระองค์ก็ยังชมเขา แม้แต่มาเอ่อมิเรียมและอาโรนพี่น้องของโมเสสติโมเสสนิดนึง พระองค์ยังไม่ยอมเลยนะ มิเรียมนี่โดนพระเจ้า ลงโทษด้วยนะพี่น้อง พี่น้องไปอ่านในกันดารวิถีบทที่สิบสองดูนะสำหรับเรื่องนี้โอเคทุกวันนี้เราอาจจะ ถูกมองข้ามหรือถูกลืมไปนะได้ง่ายๆจากคนรอบข้างของเรานะ พี่น้องบางครั้งเราเราเคยไหมเรารู้สึกเฮ้ยเราถูกลืมไปหรือเปล่านะ อะไรอ่ะเราจะไปหวังใจกับมนุษย์เนี่ยได้ไหม แต่ในพระเจ้าแล้วเราช่างอบอุ่นใจเหลือเกินนะ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าไม่เคยลืมเราเลย สถิตอยู่กับเราตลอดเวลานะพี่น้องถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าเราจะรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราแบบไหนนะคือเหมือนว่าเราจะทำอะไรที่ผิดปุ๊บพระเจ้าจะ ทำงานในจิตใจเราแล้วนะเพราะว่าพระเจ้าทรงดูแลแล้วก็รักเราเสมอ พี่น้องดูชีวิตของโยเซฟสิ พี่ชายทำสารพัดสารเพกับโยเซฟนะ โยเซฟผ่านความยากลำบากดูเหมือนชีวิตมันถูกลืมหรืออะไร แต่พระเจ้าไม่เคยลืมโยเซฟพระองค์บอกว่าพระองค์สถิตกับโยเซฟแล้วสิ่งที่เขาทำสำเร็จทุกประการเพราะการทรงสถิตของพระเจ้า เช้าวันนี้เราทูลขอให้พระเจ้าสถิตกับเรานะที่พระองค์จะไม่ลืมเรา ประการสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ใน ในพระธรรม อิสยาห์นะบอกว่าพระเจ้าทรงสลักเราไว้บนฝ่ามือนะพระเจ้าทรงสลักเราไว้บนฝ่ามือโอ้โห เราฟังดูแล้วเป็นยังไงฮะพระเจ้ารักเรามากเลยนะอิสยาห์สี่สิบเก้าข้อสิบหก เตือนเรา ถึงความรักของพระเจ้า นะ ให้เราเนี่ย ทราบความจริงที่ล้ำค่านะที่พระเจ้าทรงรักเราแค่ไหนให้เราใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์นี้ เป็นพระสัญญาของพระเจ้า ที่มีต่อประชากรของพระองค์ให้เราเห็นว่าทรงรักทุกคนที่เชื่อขนาดไหน ที่พระเจ้าสลักเราไว้บนฝ่ามือ นะพระคัมภีร์บอกมนุษย์เป็นอะไรแล้วที่พระเจ้าทรงเฝ้ามองเฝ้าดูเขาอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะมนุษย์ที่เชื่อในพระองค์นะทรงรักเราทุกคนที่เชื่อขนาดไหนมีใครบ้างในล่าโลกนี้ที่เขาบอกกับเราว่าเขาสลักเราไว้บนฝ่ามือของเขา นะถ้าเราไม่ใช่พ่อใช่แม่เขานะเขาคงจะไม่ได้มาสนใจเราขนาดนั้นแต่พระเจ้าทรงสลักเราไว้บนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ ข้อความดีๆอันนี้นะพี่น้องข้อความที่เป็นจริงอันนี้ล้ำค่ามากที่เราสมควรจะจดจำเอาไว้ไหม ที่เราจะตอกย้ำในจิตใจของเรา ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพระเจ้าทรงสลัก เราไว้บนฝ่ามือในสุภาษิตบทที่สามสิบข้อห้านะพี่น้องเป็นข้อสังเกตของอากูนะ เป็นข้อสังเกตของอากูพี่น้อง เรา ลองไปดูนะว่าอากูเขามีข้อสังเกตในเรื่องนี้ว่าอย่างไรว่า พระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง พระเจ้าไม่มุสานะพี่น้องพระองค์ไม่มุสาและ และ อากูบอกว่าขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ให้อิ่มแต่พอดี เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและจะลืมพระองค์นะพี่น้อง ที่พระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบอกใช่ไหมทั้งบทที่แปดแล้วก็บทที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าเมื่อเราได้กินอิ่มได้กินของดีๆมีทรัพย์สมบัติสารพัดแล้วเราจะลืมพระเจ้าเราจะไม่เป็นอย่างนั้นนะอากูบอกว่า เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและจะลืมพระองค์จะปฏิเสธพระองค์แน่ ปฏิเสธพระองค์หมายถึงไม่เอาพระเจ้าแล้วนะไป หาพระอื่นนะ พี่น้องจำไว้ดีๆนะถ้าเราไปหาพระอื่นนะ พินาศแรงมากนะพี่น้อง พระเจ้าเป็นผู้ใดเล่านะ ที่เราต้อง ยึดพระองค์เอาไว้นะ เราต้องพักพิงในพระองค์เราต้องให้พระเจ้ามา เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา นะอย่าให้เรา เป็นแบบ หลายๆคนที่หันเหไปหาพระอื่นๆนะให้เราระลึกอยู่เสมอว่าในทุกๆวันนั้นเราเองนั้นเป็นที่รักของพระองค์นะไม่มีสิ่งใดจะทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ได้และ เราจะ ถูกสลักไว้บนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์เอเมนไหมคะพี่น้องเช้านี้ เรา อยู่ในหัวข้อที่ว่า เราไม่เคยลืมเจ้าเลยนะ ย้ำประการแรกก็คืออย่าให้เราลืมพระเจ้า สองเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยลืมเรา สามและพระองค์สลักเราไว้บนฝ่ามือของพระองค์ เราจะร้องเพลงตอบสนอง อีกเพลงหนึ่งนะพี่น้อง